สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องของคุณชายกกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆนะครับผมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับผมเทคนิคที่ว่าก็คือ กลยุทธ์ตาม Trendline Break นะครับผม เป็นยังไงครับลองมาฟังกันดูนะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรื่องของ Trendline ก็ผมก็เคยสอนมาในคลิปก่อนๆนะครับ ลองกลับไปย้อนดูได้นะครับผมในคลิปก่อนๆเรื่องของการใช้ Trendline ทำกำไรนะครับผมการใช้ Trendline ทำกำไรนะครับ จริงๆอ่ะมันมี Trendline ทั้งสอง เอ่อ จริงๆแบบนี้ก็ โดยอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเราเรียกว่า Trendline นะครับ อันเนี้ยไอเนี้ยไอเส้นเส้นเนี่ยครับผมเส้นเนี้ยเราเราเรียกว่า Trendline นะครับ แต่ทีเนี้ย เราสามารถที่จะตีเส้นแบบเอาตีเส้นแบบว่าเป็นเส้น แนวนอนเส้นแนวตั้งแบบเนี้ยได้นะครับผม ทีนี้ในผมในที่นี้นะครับ ผมจะสอนให้ผมจะให้ใช้แต่ตัวเส้นนี้ก็พอนะครับเนี่ยเส้นเนี้ยเส้นเฉียงเนี่ยครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยมันเฉียงขึ้นมันเฉียงลงได้อย่างเงี้ยครับ ทีเนี้ยเรื่องของการตีนะครับผม ในการตี Trendline Break เนี่ยก็คือว่าเราจะรอให้ราคานะครับ เราจะรอให้ราคาแท่งเทียนมันมีการ break high หรือว่ามันมีการเบรกตัวเส้นเนี้ยเนี่ยเส้นเนี้ยที่ผมตีเนี่ย เบรกขึ้นไปหรือเบรกลงมานะครับ แล้วเราถึงจะเข้าออเดอร์ตามนั้นนะครับผม ถ้ามันยังไม่เบรกกับถ้ามันยังไม่เบรกก็อย่าเพิ่งเข้านะครับ เพราะว่ามันอาจจะ มันอาจจะแบบว่า ทำทีหลอกครับผม มันอาจจะแบบว่าทำทีหลอกว่าเออให้มันทะลุแล้วอะไรแบบนี้ครับ แต่จริง ๆ แล้วมัน มันยังไม่ทะลุนะ มันยังไม่ทะลุมันก็เลย ก็เลยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่การ break trend line นะครับผม อย่างเช่นยกตัวอย่างตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ย เนี่ยผมตีเส้นเนี่ยครับตีเส้น trend line เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ อย่างเงี้ยนะครับ แบบเนี้ย เนี่ยตรงจุดบริเวณเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยเนี่ยคือคือเขาเรียกว่ามันเบรกแล้วครับผมเนี่ย เขาเรียกว่ามันเบรกแล้วเนี่ยครับผมอย่างเงี้ยเบรกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้นะครับ เข้าออเดอร์ก็คืออย่างที่ผมบอกว่า ที่ผมบอกไปว่าถ้ามันเบรกลง ถ้ามันเบรกหลุดเบรกด้านล่างเราก็เข้า sell นะครับผม ถ้าเบรกด้านบนนะครับเราก็เข้า buy นะครับผมอย่างเงี้ยแต่ในกรณีนี้ ในกรณีนี้นะครับ มันเบรกลงเนี่ยนะครับผมเนี่ยมันเบรกลงอย่างเงี้ยเราก็เข้า sell นะครับ เราก็เข้า sell นะครับผม โดยการตีนะครับ การตี trend line เนี่ย ให้เราตีหา ไม่ว่าจะเป็นแนวเขาเรียกว่าไงนะจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดนะครับ ให้มันมีจุดสัมผัสนะครับอย่างน้อยนะครับสองจุดขึ้นไปนะครับผมมันถึงจะเป็นการตี trend line ที่สมบูรณ์นะครับ อย่างน้อยสองจุดขึ้นไปนะครับผมถ้าจุดเดียวมันยังไม่ใช่การตี trend line นะครับถ้ายิ่งมีจุดสัมผัสมากเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะยิ่งดีเท่านั้นนะครับผมถ้ายิ่งมีจุดสัมผัสมากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งดีนะครับผมมันจะเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยราคาเนี่ยมันอยู่ในกรอบนี้แล้วมันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันทะลุขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแรงเขาเรียกว่าไงนะเป็นแรงแรงดันให้มันทะลุไปได้ไกลนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับผมนี่นะครับ ตรงเนี้ยนี่นะครับตรงเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยจะตีไม่ได้เท่าไหร่นะเนี่ยครับโอเคเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณเนี่ยครับเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยตีคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องให้มันเป๊ะมากก็ได้นะครับผมแต่ว่าแค่แค่เราเราคิดว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันมีจุดสัมผัสแล้วแหละประมาณนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยครับ อันนี้คือเริ่มเป็นจุดที่หนึ่งนะครับนี่นะครับตรงบริเวณนี้เราเรียกว่าจุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดที่สองเนี่ยครับอย่างเช่นตรงนี้โทษนะจุดที่สองนะครับผมเนี่ยสัมผัสดูเนี่ยครับเนี่ยครับตรงเนี้ยหนึ่งสองเนี่ยสามเนี่ยก็คือจุดที่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยครับมีสี่จุดนะครับที่สัมผัสเส้น trend line ตัวนี้ครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันมีการทะลุนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันมีการทะลุ trend line ขึ้นไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดออเดอร์ตามได้เลยนะครับ หลังจากจบแท่งนะครับ ย้ำเลยนะครับว่ากลยุทธ์ตัวนี้ที่มันเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า break trend line เนี่ยเราจะเข้าออเดอร์ก็เราจะเข้าออเดอร์ก็ต่อเมื่อนะครับผมให้ราคามันจบแท่งซะก่อนนะครับ จบแท่งแล้วปิดแท่งแบบนี้นะครับผมเนี่ยปิดแท่งแบบนี้นะครับ ปิดแบบเต็มแท่งอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าปิดอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่เอานะครับ ต่อให้ราคามันมีการเบรกนะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นจุดสัมผัสที่หนึ่งนะครับ สัมผัสที่หนึ่งสัมผัสที่สองเราตีมาแล้วเนี่ย แล้วเราก็รอนะครับ รอให้ราคามันสามารถปิดเต็มแท่งแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ อันเนี้ยมันขึ้นไปชนก็จริงขึ้นไปชนก็เหมือนคล้ายๆว่าขึ้นไปทะลุเนี่ย ถ้ามองถ้าเราถ้าเราเข้าไปดูในตอนนี้ผมเทรดใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูใน time frame ที่สั้นลงครับ อย่างเช่นพวก เอ็ม ห้า หรือว่า เอ็ม สิบห้า เนี่ย มันจะมีการเบรกทะลุไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นั่นนะ เจอไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวนะครับ ขอย่อนิดนึงก่อน อย่างเช่นเนี่ยครับผมเนี่ยตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยเนี่ยจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองจุดที่สามมันอยู่บริเวณเนี้ยครับผมทีเนี้ยทีเนี้ยไอ้แท่งเนี้ยเนี่ย สังเกตดูที่ time frame เอช หนึ่ง นะครับ แท่งเนี้ยโดยปกติเมื่อกี้เนี่ย ที่มันเป็นไส้เทียนยาวๆเนี่ยครับ ตรงเนี้ยมันทะลุแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแท่งเนี้ย แท่งเนี้ยมันทะลุแล้วนะครับ เราเข้า buy ได้นะครับ เราเข้า buy ได้แต่เพียงแต่ว่าจะเข้าในระยะสั้นๆนะครับ เพราะว่าตัว time frame เนี้ยเป็น time frame เอ็ม ห้า นะครับ เป็น time frame เอ็ม ห้า ซึ่งมันจะมีการ แกว่งของราคาที่ ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ค่อนข้างรุนแรงมันอาจจะยังไม่ไม่ ไม่ใช่ทิศทางที่มันแบบว่าชัดเจนหรืออะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ คือ การที่เราจะเทรดใน time frame ที่มันเล็กลงครับ อย่างเช่นพวก เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เราต้องเข้าไวออกไวนะครับ เข้าไวออกไวนะครับ ผมย้ำเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันแน่นอนนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ พอเบรกปุ๊บพอแท่งที่สองนี่ครับขึ้นไปสีเขียวอย่างเงี้ยเนี่ยครับเนี่ยขึ้นไปสีเขียวเนี่ยแท่งที่สามตกลงมาเป็นสีแดงอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็ ก็การที่จะเล่นนะครับ การที่จะเล่น time frame ที่มันสั้นลงเนี่ย time frame ที่มันเล็กลงนะครับผมมันก็จะต้อง แลกมาด้วยการด้วยความเสี่ยงที่มันค่อนข้างที่จะสูงตามไปด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับบริเวณนี้ครับ ก็ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับผมก็คือ ตรงเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยมันติดแนวต้านเห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ย ที่มันลงมาเนี่ยครับผมเนี่ยมันเป็นบริเวณแนวต้านเนี่ยตรงนี้ มันเป็นบริเวณแนวต้านมันก็เลยทำให้ราคามันมีการ ถอยลงมาอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยคล้ายๆว่ามีการย่อลงมาเนี่ยครับ มีการย่อลงมาเนี่ยครับผมประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ย ทางที่ดีนะครับถ้าจริงๆมัน time frame time frame เล็กพวกนี้มันก็สามารถใช้ trend line นะครับ ใช้ trend line ได้นะครับผมแต่เพียงแต่ว่า ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆอ่ะผมแนะนำให้เป็น time frame ของ เอ็ม สิบห้า ขึ้นไปนะครับ จะเป็น เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ หรือว่า เอช หนึ่ง เนี่ยครับผมใช้ได้หมดนะครับผมแต่เพียงแต่ว่า ให้มันเป็น time frame เอ็ม สิบห้า ขึ้นไปจะดีจะดีกว่านะจะดีกว่าเนาะครับผมแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ย เอ็ม สิบห้า มันมันนานไปอะไรเงี้ย มันนานไปจะใช้ เอ็ม ห้า ได้ไหม เอ็ม หนึ่ง ได้ไหม อันนี้ในความคิดของผมนะครับ ในความคิดของผมนะ มันก็ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ มันก็ใช้ได้แต่เพียงแต่ว่า เพื่อนๆจะต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอเลยนะครับ คือเทรดเข้าออกแบบเข้าออกไวอะครับผมเฝ้าหน้าจอเลยนะครับ เฝ้าหน้าจอเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าพลาดไปนิดเดียวก็คือว่าหลุดนะครับ ถ้าพลาดไปนิดเดียวก็คือว่าขาดทุนนะครับ ผมพูดง่ายๆก็คือขาดทุนนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆเนาะต้องถ้าไม่ถูกใจใครใครก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือ เนี่ย ถ้าเป็น time frame เอ็ม ห้า ถ้าเป็น time frame เอ็ม ห้า เนี่ยเราก็สามารถใช้ trend line ได้นะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือมันจะต้องเข้าไวออกไวนะครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเนี้ยเนี่ยครับ จุดสัมผัสเนี่ยครับหาจุดสัมผัสก่อนนะครับเนี่ยจุดสัมผัสที่หนึ่งนะครับ สัมผัสที่สองนะครับผมเนี่ย พอได้จุดสัมผัสปุ๊บตี trend line มาปั๊บเนี่ยครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันทะลุ trend line เนี่ยครับ เราสามารถเข้าออเดอร์ตามได้เลยนะครับ เนี่ยครับเข้าออเดอร์ตามได้เลยนะครับผมอย่างนี้ครับประมาณนี้นะครับผมทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูบางทีเรา เดี๋ยวผมจะเลื่อนกราฟแบบว่าเลื่อนไปเรื่อยๆครับผมว่า ใช้ตัวเนี้ยยังไงนะครับ สมมติว่าอันนี้คือมันเห็นเห็น อันนี้คือมันเห็นมันเห็นกราฟแล้วเนี่ย สมมุติว่าผมผมเลื่อน ผมเลื่อนเลื่อนเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆนะเนี่ยครับทีนี้วิธีการนะครับ วิธีการใช้นะครับอ่ะโอเค ประมาณเดี๋ยวนะโทษนะไปเรื่อยๆก่อนอ่ะประมาณนี้อ่ะโอเคนี่นะครับ วิธีการใช้นะครับ สมมุติว่ากราฟมันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เรียกว่าไงไม่ได้คิดไว้ว่ามันจะถึงตรงไหนนะครับ ก็คือเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมให้ดูกราฟแบบว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ากราฟเป็นยังไงนะในการใช้ trend line นะครับ ในการใช้ trend line นะครับ ให้เราตีหาจุดสัมผัสนะครับ แต่โดยปกติแล้วที่ผมที่ผมใช้นะเรื่อง trend line เนี่ย ผมจะตีหาจุดสัมผัสอย่างน้อยๆนะครับ ผมสักสองจุดหรือสามจุดในกำลังดีและอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการตี trend line เนี่ย เราจะตีแบบว่าตีอย่างเงี้ย หาจุดตัดอย่างเงี้ย ตีแบบเนี้ยให้มันมันให้มันเบรกขึ้นไปแบบเนี้ย อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นเทคนิคที่ที่ผมแบบว่าอาจจะถนัดนิดนึงนะครับผมก็คือเราจะตีหาให้มันให้ราคามันมีการเบรกให้ราคามันมีการเบรกนะครับผมเบรกขึ้นอย่างเงี้ย ผมจะถนัดมากกว่าแบบมากกว่ามากกว่าเบรกลง บางทีบางทีตีเบรกลงอย่างเงี้ยผมก็ตีมันอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นแบบตีให้มันเบรกขึ้นอ่ะอันเนี้ยผม ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ค่อนข้างมั่นใจนะครับผมก็ลองมาดูกันนะครับเนี่ยครับสมมุติว่ากราฟอยู่บริเวณนี้นะครับนี่นะครับกราฟอยู่บริเวณนี้เนาะ ทีนี้เราก็มาหาจุดสัมผัสนะครับคือให้ราคานะครับ มันมีการทำแนวต้านนะครับผม ให้ราคามันมีการทำแนวต้านนะครับผม นี่นะครับ โอเคตอนนี้มาได้แล้วนะครับหนึ่งจุดนะครับนี่นะครับ ตรงเนี้ยคือบริเวณหนึ่งจุดนะครับที่เราจะตี trend line เนาะ ทีนี้เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับเลื่อนมาเรื่อยๆ โอเคผมเจอแล้วนี่นะครับ ทีนี้เราก็หาเลยครับเนี่ยตีเลยครับตี trend line เลยตี trend line รอรอไว้เลยนะครับอย่างเงี้ยเนี่ย นี่นะครับประมาณนี้ เราก็จะได้จุดสัมผัสมาแล้วนะครับจุดที่หนึ่งนะครับบริเวณนี้จุดที่สองนะครับจุดที่สามนะครับเราจะรอให้ราคามันมีการทะลุเนี่ยครับ ทะลุเส้น trend line ตรงนี้แล้วเราเราจะเปิด order buy นะครับ ทะลุเส้น trend line นี้เราจะเปิด order buy นะครับผมแต่ว่าจะต้องรอให้มันปิด รอให้มันปิด บนเส้น trend line แบบเต็มเต็มแท่งนะ แบบเต็มเต็มแท่งนะครับแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยเนี่ยให้มันปิดในลักษณะ แบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ปิดอย่างนี้นะครับ ถ้าปิดแบบนี้ไม่เอานะครับปิดอย่างนี้ไม่เอา ปิดอย่างนี้เนี่ยเนี่ยปิดปิดแบบนี้ไม่เอานะครับอย่างนี้ไม่เอานะครับผมนี่นะครับ ที่เรามาดูกันครับมาดูกันเลยเนาะ นี่นะครับเราก็เลื่อนมานะครับเลื่อนมา โอเคเห็นไหมครับ ตัวเนี้ย มันทะลุนะครับมันทะลุนะครับ มันทะลุแต่ทีเนี้ย ที่มันไม่ขึ้นนะครับเพราะอะไร เพราะว่ามันมีแนวต้านเนี่ยครับผม มันมีแนวต้านเนี่ยครับผมมันมีแนวต้านตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ก็อาจจะยังไม่ขึ้นหรือบางทีนะครับ บางทีเนี่ย เนี่ยมาดูบางทีนะครับ มันทะลุขึ้นไปแล้วเนี่ย มันทะลุเสร็จแล้วปุ๊บ มันอาจจะมีการย่อลงมาอย่างเงี้ย ย่อลงมาอาจจะหลุดหลุดตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วอาจจะขึ้นต่ออย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับผมก็เป็นไปได้นะครับ ลองมาดูกันนะครับผมลองมาดูกันนะ แต่ในกรณีนี้ เราก็ผิด นะครับผิดทางไปนะครับ ก็คือจะต้องยอมไปก่อนนะครับตรงนี้ก็คือจะต้องยอมไปก่อนนะ ในกรณีนี้นะครับคือ เทคนิค เทคนิคที่ที่ที่มันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ไม่มีหรอกครับผม มันก็ไม่มีหรอกครับมันก็มีแค่ว่า เทคนิคที่มันสามารถที่จะทำกำไรได้มากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีความ ชัดเจนมากกว่านะครับผมมีความชัดเจนมากกว่านะครับ ทีนี้นะครับผม เราลองมาหากันดูนะครับนี่นะครับ ทีเนี้ย ไอตัว trend line เนี่ยที่ผมที่ผมบอกไปเนี่ย trend line ตรงเนี้ย มันจะตีได้ทั้งแนวเฉียงลงแล้วก็แนว เฉียงลงอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะครับแล้วก็ เป็นแนวขวางอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างเงี้ย เป็นแนวขวางอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงเนี้ย เนี่ยราคามันทะลุเนี่ยครับ มันทะลุไปแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยทะลุไปแล้วทีนี้มันย่อลงมาเนี่ยมันย่อลงมาแล้วมันหลุด หลุดแล้วเนี่ยครับ มันทะลุไปแล้ว แล้วมันย่อลงมาเนี่ยมันไม่ได้ย่อมาแค่นี้ครับ มันได้ย่อมาแค่นี้นะครับมันย่อหลุดออกมาอย่างเงี้ยหลุดลงมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นต่ออย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆตั้ง stop loss นะครับ ถ้าเพื่อนๆตั้ง stop loss นะครับผมไว้ที่บริเวณ ต่ำกว่าเส้นนะครับ ไว้ที่บริเวณต่ำกว่าเส้นนะครับต่ำกว่าเส้นนี้นะ โอกาสที่จะถูกกิน stop loss ก็เป็นไปได้สูงนะนี่นะ เนี่ยครับตรงเนี้ย โอกาสที่ถูกกิน stop loss ก็เป็นไปได้สูงนะครับผมก็ทางที่ดีนะครับ ถ้าเห็นในลักษณะนี้นะครับถ้าเห็นในลักษณะนี้นะครับผมก็ ให้เพื่อนๆตั้ง stop loss ไว้เลยนะครับอาจจะเป็นที่ low นะครับ ที่ low ก่อนหน้าอุ้ยโทษนะครับ ที่ low ก่อนหน้านะครับผมที่ low ก่อนหน้าตรงนี้ตรงบริเวณนี้ครับผมก็ก็ได้นะครับ หรือถ้ามีทุนเยอะหน่อยนะครับผมไว้ตรงบริเวณนี้ครับ low ที่ต่ำที่สุดก็ได้นะครับผมถ้ามีทุนเยอะนะครับย้ำนะครับว่าถ้ามีทุนเยอะนะครับ แต่ถ้ามีทุนไม่เยอะพอก็อาจจะไว้ที่ low ก่อนหน้าก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม เรื่องของตัวการใช้เส้น Trendline Break นะครับ ทำกำไรนะครับผม การใช้เส้น Trendline Break ทำกำไรนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับก็คือว่าเรา เราจะต้องมาหาจุดตัดราคานะครับ หาจุดสัมผัสของ ของ trend line นะครับจุดสัมผัสของ trend line นะครับผมอย่างน้อยๆนะครับสักสองจุดขึ้นไปนะครับ สักสองจุดขึ้นไปนะครับผม ยิ่งมากจุดยิ่งดีนะครับนี่ครับยิ่งมากจุดยิ่งดีนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ย มันทะลุขึ้นไปแบบนี้ไอ้แท่งเนี้ย แท่งเนี้ยมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะแต่แท่งเนี้ยเนี่ยแท่งเนี้ย คือมันเต็มแท่งอย่างนี้แล้วครับเนี่ยมันเต็มแท่งแล้วเนี่ยก็ สามารถเปิด buy ได้นะครับ สามารถเปิด buy ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าสังเกตดูมันอาจจะลงมาใกล้กับ stop loss ที่เราตั้งไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปตั้ง stop loss ไว้ตรงใต้เส้นเนี่ยครับก็เรียบร้อยนะครับเนี่ย ใต้เส้นเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยครับ เพราะว่ามันทำหางยาวๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็ถ้าหาที่ดีก็ถ้าถ้าเราตี trend line เสร็จปุ๊บ เราหาแนวรับก่อนหน้านะครับ ไว้วาง stop loss นะครับ ไว้วาง stop loss นะครับ ผมทีนี้ก็ รอให้ราคามัน มีการเบรกแล้วสามารถที่จะปิดยืนเหนือเส้น trend line ตัวนี้ได้นะครับ ต้องปิดยืนเหนือเส้น trend line เท่านั้นนะครับ แล้วโอกาสที่มันจะขึ้นต่อก็จะมีความเป็นไปได้สูงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไงยังไงก็เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะครับ ลองนำกลับไปใช้กันดูนะครับผมว่า มันอาจจะ ถูก เขาเรียกว่าไงเนี่ย เอ่อบางคนก็อาจจะใช้ได้ดีนะครับผม บางคนก็อาจจะยังใช้ได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องลองค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผม ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผม เพราะว่าตลาดอยู่กับเราไปอีกนานนะครับ ตลาดอยู่กับเราไปอีกนานนะครับผมก็ ลองค่อยๆฝึกฝนกันไปนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนนะครับผมในการ ทำกำไรในตลาด Forex นะครับยังไงผมก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับผมฝากทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใคร กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะครับผมสวัสดีนะครับ